วอร์มเบิ่งก่อนแหละเนาะ
เอาวิดีโอ
เออ ถ่ายวิดีโอ วอร์มเบิ่งก่อน โยนตั้งขวด เอาจักที
ประมาณสอง
10 ที โยน 10 เทื่อได้เทื่อหนึ่ง เอา หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ย เอาจริงบาดนี้
เออ รอบเดียวเลยล่ะ
เอาสามเทื่อ เอาเลย
สามเทื่อ บ่ต้องหลายเทื่อ รอบเดียว
เอาอีก มันได้อีกเหรอ เอา
จ้ะ
นั่น บ่ได้ นั่น เอา ตั้งใจ ตั้งใจ เออ เอาจริงบาดนี้ เอา
เออ เอาจริง
เอา เอาหนึ่ง เอาอีก เอา <laughs> มันได้ เอาอีก โอ้ เอาย้ำมันได้อีกเทื่อหนึ่งเนาะ เอามันติดต่อกัน โอ้ เอาติดต่อกันอีกหนึ่ง เป็นสามเทื่อ เอา โอเค เอ้ย บ่ได้